นันตุ ภนโต เย เทวา สังฆา สมาคตา ดูราเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ภายบุญมีอินทาธิปติธิราชเจ้า เป็นเค้าเป็นประธาน กับทั้งโสฬสภูมิ ตนทรงวิมานอันเรืองเดช พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษสายแสง พระจันทร์จรแยงพ้นทุ่ง ตนรัศมีหงส์ทั่วเวหา ทั้งพระราหูอสุรินทา ตนมืดฟ้ามุงมืดหนาทั่วเวหน ตนทะลุงวิมานผาสาท ในอากาศกับทั้งท้าวจตุโลกบาล สถิตในวิมานทั้งสี่ คือพญารัตตรัฏฐา พญาวิรุฬหา พญาวิรูปักขา พญากุเวรุราชเจ้า เป็นเค้าเป็นเหง้าแก่เทพยดาเจ้าทั้งหลาย อันยายยังอยู่ทุกภูผา สัตตบัวละพันจึงมาพร้อมกันถวายบาตร ทั้งพญานาคราชเพื่อนฟังนาทีหลวง กวางกุมภัณฑ์และลิงลำ ถ้วนพร้อมพำจักขุวิญญาณ ตนทรงวิมานเยี่ยงฟอ กับพญายมราชเจ้าหอดาดี นางธรณีนอนแนดน้ำทั่วทุกกำ นางน้อยเมขลา อันรักษาในมนุษย์สุดแห่งห้องเมืองคน ในวังวนและย่านน้ำ ทุกเถื่อนถ้ำหินผา ในไพรหนาย่านกว้างสวงเขตพื้นแผ่นปัตตภี โบกขรณีและยอมหญ้าทุกแหล่งหล้ามหาไม้นิโครธโพธิ์สี ทั้งเจดีย์แก้วกัว ตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานี ในเมืองจันทบุรีศรีลันทาง หลวงกว้างและหลวงฮี ไตลีผีเหนือผาไดผาด่าง กำฝ่ายซ้ายกรุงศรีอโยธยา กำฝ่ายขวาแดนแก้วเป็นเขต ตนอยู่ในประเทศห้องอาณา ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าทั้งหลาย จงเสด็จลีลาลงมาชุมนุมกัน ณ สถานที่นี้ เพื่อฟังคำของฝูงข้าพเจ้าทั้งหลายจะกล่าว ว่าทุกตนทุกองค์ก็ข้าเทอญ สัพเพ เทวา สักกัจจัง อาราธนัง กะโรมะ